สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่บนถนนลาดพร้าวนะครับพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุดของการปรับปรุงทางเท้าบนถนนเส้นนี้ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกกันนะครับว่าสวยงามน่าเดินมากเลยครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศของที่นี่ให้ทุกท่านได้ชมกัน ตั้งแต่แยกรัชดาลาดพร้าวมาถึงสถานีรถไฟฟ้าสถานีภาวนา ส่วนตอนนี้จะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน จะสวยงามแบบที่เราคิดไว้หรือเปล่า ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี Mrt ลาดพร้าว ผมเองก็จะใช้ทางออกที่ 4 ซึ่งทางออกนี้จะไปเชื่อมต่อกับสะพานลอยทางด้านบนแยกรัชดาลาดพร้าว ไปเชื่อมต่อกับสถานีลาดพร้าวของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ด้านบนแล้วครับ ด้านขวามือของผมจุดนี้จะเป็นถนนลาดพร้าว ส่วนถัดขึ้นไปจะเป็นแยกรัชดาลาดพร้าว เป็นจุดตัดกันของถนนรัชดาภิเษกกับถนนลาดพร้าว ด้านนี้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทางออกที่ 1 กับทางออกที่ 2 ส่วนฝั่งที่ผมอยู่จะเป็นทางออกที่ 4 ถัดขึ้นไปจะเป็นทางออกที่ 3 ในคลิปนี้ผมเองก็จะเลือกเดินตามแนวเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ครับ ตั้งแต่แยกรัชดาลาดพร้าวไปถึงบริเวณของซอยลาดพร้าว 41 หรือว่าตรงสถานี Mrt ภาวนานั่นแหละครับ ทางโค้งทางด้านบนจะเป็นแนวทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองน้องเก๊กฮวย ส่วนด้านหน้าจุดนี้จะเป็นอาคารจอดและจรบริเวณด้านซ้าย จะเชื่อมต่อกับสถานีลาดพร้าวที่อยู่บริเวณด้านขวา ส่วนถนนลาดพร้าวด้านล่างจุดนี้ ด้านนี้จะพุ่งตรงไปทาง5แยกลาดพร้าว เท่าที่ผมดูจุดนี้มีการปรับปรุงทางเท้าให้เห็นนะครับ ส่วนที่มีการปรับปรุงก็จะอยู่ถัดจากจุดนี้หันไปอีกด้านหนึ่งตามแนวของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปถึงบริเวณแยกลำสาลีเลยครับ ด้านล่างจุดนี้ก็เป็นทางเท้าของใหม่ที่เพิ่งมีการปรับปรุงมาเมื่อไม่นานมานี้ มีการปูทางเท้าเสร็จแล้ว มีการปูแผ่นเบลบล็อกเสร็จแล้ว เท่าที่แอดดูก็จะเหลือตามฝาท่อต่างๆที่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่ครับ นอกนั้นก็สามารถเดินได้ปกติแล้วนะ ส่วนฝั่งตรงข้ามกันด้านหน้าจุดนี้เท่าที่แอดดูยังไม่มีการปรับปรุงทางเท้า จะมีการทำอยู่จุดเดียวครับบริเวณฝั่งตรงข้ามกับดับเพลิงลาดพร้าวจุดนั้นเองที่มีการปรับปรุง นอกนั้นก็ยังไม่มีการปรับปรุงครับเท่าที่ผมสังเกตดู ใต้แนวทางวิ่งของรถไฟฟ้าตอนนี้จะมีต้นไม้มาปลูกก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับเรียกได้ว่าตลอดแนวด้านล่างจุดนี้เลยนะ ถัดขึ้นไปก็จะเป็นสถานีภาวนา ถัดไปก็จะเป็นสถานีโชคชัย 4 ส่วนตามพื้นก็ที่ผมบอกไปในตอนแรกครับ จะมีบางจุดบริเวณฝาท่อต่างๆที่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่ ถ้าใครเดินจุดนี้ก็ระมัดระวังนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะสะดุดได้นะ ข้อมูลจากสำนักงานประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครนะครับ วันที่ 17 กันยายน 2567 นายชัชชาติ สิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงานปรับปรุงทางเท้าถนนลาดพร้าว บริเวณแยกรัชดาลาดพร้าว มุ่งหน้าไปทางแยกลำสาลี โดยกล่าวว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่มีทางเท้าค่อนข้างแย่ เนื่องจากมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง มีการขุดท่อประปา และมีการก่อสร้างอีกหลายอย่าง รวมถึงมีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น อีกทั้งตอนนี้มีโครงการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินของ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงทำให้มีการปรับปรุงทางเท้าใหม่หมดบนถนนลาดพร้าวตลอดทั้งเส้นทางจนถึงแยกลำสาลีระยะทางไปกลับนะครับรวมจะอยู่ที่ 20 กิโลเมตรซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้ทางเท้าถนนลาดพร้าวดีขึ้นทั้งหมดตอนนี้แอดเองก็เดินถ่ายคลิปมาได้สักพักฝนก็เริ่มลงเม็ดมาบ้างแล้วครับก็เลยมาหลบฝนอยู่ที่ป้ายรถเมล์จุดนี้สักพักใหญ่อะนะหลังๆมานี่แอดเองออกมาถ่ายคลิปนอกสถานที่ทีไรไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของกทมก็เปียกแทบทุกครั้งนะครับช่วงนี้ใครที่ไปไหนช่วงนี้ก็แนะนำพกร่มติดตัวไปด้วยนะครับสำหรับการปรับปรุงทางเท้าในจุดนี้ก็ก่อสร้างโดยใช้มาตรฐานของกทมที่คำนึงถึงเรื่อง Universal Design โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งเส้นทางในช่วงต้นปี 2568 พร้อมกันนี้ผู้ว่าชัชชาติได้กำชับผู้รับเหมาให้ระมัดระวังเรื่องการวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบและดูฝาท่อให้เรียบร้อยไม่ให้เกิดอันตรายกับประชาชนแบ่งช่องทางก่อสร้างกับช่องทางประชาชนเดินให้ชัดเจนและสะดวกและขอให้ประชาชนอดทนในช่วงที่กำลังก่อสร้างที่อาจมีความลำบากในการเดินทางบ้างแต่เชื่อว่าหากโครงการนี้เสร็จสิ้นจะได้ทางเท้าถนนลาดพร้าวที่สวยงามตลอดจนเดินได้เดินดีอย่างแน่นอนขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากสำนักงานประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครด้วยนะครับตอนนี้แอดเดินมาเกือบจะถึงสถานีดับเพลิงลาดพร้าวแล้วครับจุดเองก็มีการรื้อทางเท้าของเก่าออกไปแล้วมีการเทคอนกรีตรองไว้ที่บริเวณด้านล่างและตอนนี้ก็เริ่มมีการปูแผ่นเบลบล็อกให้เห็นนำทางมาแล้วครับสำหรับในปัจจุบันนี้ก็มีหลายๆถนนนะครับที่มีการปรับปรุงทางเท้าไปแล้วยกตัวอย่างเช่นถนนเพลินจิตถนนราชดำริถนนหลังสวนถนนสารสินถนนพระรามที่ 4และถนนสีลมทั้งหมดนี้คือแค่ตัวอย่างบางถนนนะครับที่มีการปรับปรุงมาให้เห็นแล้วแต่ในอนาคตก็เส้นนี้ครับถนนลาดพร้าวเราเองก็ติดตามกันไปครับถ้าผมเองมีโอกาสมาที่ย่านนี้ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งแน่นอนครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้แอดเองก็ต้องขอตัวเดินทางต่อไปที่สถานีภาวนาก่อนนะเพื่อจะเดินทางไปที่จุดหมายถัดไปครับตอนนี้แอดเดินมาถึงคลองน้ำแก้วแล้วครับและณจุดนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกับคลองลาดพร้าวถัดจากจุดนี้ไปก็จะเป็นสถานีภาวนาทางเท้าจุดนี้ก็จะเป็นทางเท้าของเก่าอยู่นะครับแต่ก็มีกระเบื้องทางเท้าของใหม่มาวางเตรียมเอาไว้แล้วครับสำหรับท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่จะสลับกันไปนะครับตอนนี้แอดอยู่ทางขึ้นลงที่ 1 ของสถานี Mrt ภาวนาด้านซ้ายมือจะเป็นถนนลาดพร้าวส่วนด้านขวามือจะเป็นลาดพร้าว 41 ครับในส่วนของเรื่องสายไฟสายสื่อสารบนถนนเส้นนี้เอาไว้ถ้ามีความคืบหน้ายังไงแอดเองจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้แอดเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ